เมื่อพูดถึงการเรียน เราต่างมีวิธีรับมือที่ต่างกันออกไป เอลบงั้นเหรอ นั่นมันความผิดพลาดครั้งใหญ่เลย ทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย จริงเหรอเนี่ย คุ้มค่ากับการอ่านมาตั้งหนึ่งชั่วโมง ที่รัก เธอดูฉลาดขึ้นเป็นกองเลย แล้วคุณล่ะเป็นนักเรียนแบบไหน สำหรับนักเรียนบางคนแล้วการห้ามไม่ให้ง่วงนอนนะเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลย ตื่นได้แล้ว ถึงตาเธอต้องออกไปเขียนบนกระดานแล้วนะ โอ๊ยทำไมวิชาภูมิศาสตร์ถึงได้ทำให้ฉันง่วงขนาดนี้นะ โอเค โอเค ฉันตื่นแล้ว หรือว่าฉัน โอ้ เกือบงีบไปอีกแล้วสิ แหม ถ้าได้หมอนสักใบแล้วก็ โอ้ ใช่แล้วนี่แหละ เออ โซเฟีย นี่อย่ามาหลับน้ำลายยืดใส่เสื้อของฉันนะ เออโทษที โทษที สรุปแล้วประเทศสเปน อ้าว โซเฟีย หายไปไหนแล้วอะ ฮะ อ้าว เธอหายไปไหนแล้ว ขอโทษค่ะครู หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอไปไหน แต่ดูเหมือนว่าโซเฟียจะลงไปงีบอยู่ใต้โต๊ะแล้ว ใช่ ใต้โต๊ะนั่นแหละ นีน่าหลับปุ๋ยเลยสินะ แต่เรื่องดีๆมักต้องจบลง แต่ใครล่ะที่จะสน นี่ฉันคิดอะไรเนี่ย วันนี้ฉันต้องไปประชุมกับทีม ไปสู่วันอันแสนงดงามกันเลย แค่แวะตรงนี้สักเดี๋ยว วันนี้ผมเป็นทรงสวยอีกเช่นเคย นั่นเพลงโปรดฉันนี่ ใครจะปฏิเสธริงโทนเพราะๆแบบนี้ได้ล่ะ หุย เล่ หุย เพลงเชียร์นี้อยู่ในสายเลือดฉันจริงๆ โอเค กลับมาต่อ เลือกโต๊ะนี้ละกัน นั่นเสียงระฆังเหรอ พร้อมนะ โอเค ไปกันเลย เฮ้ย สองคนนี้เต้นกันตลอดเลย วู้ฮู้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสินะ ถ้าในหัวของคุณมีแต่เรื่องสาวสวยที่คุณกำลังปิ๊งอยู่ เรากำลังมองเธออยู่นะวิกกี้ แต่ถ้าคุณนั่งคั่นกลางอยู่ระหว่างคู่ที่กำลัง in love อยู่แล้วก็ คงเป็นเรื่องยากทีเดียวที่คุณจะมีสมาธิในการเรียน ช่วยส่งนี้ให้วิกกี้หน่อยได้ไหม มีคนส่งจดหมายมาให้อ่ะวิกกี้ โอ้ เขาบอกว่าตาฉันสวยอ่ะ ฉันจะเก็บกระดาษแผ่นนี้ไว้ตลอดกาลเลย จุ๊บๆนะจ๊ะที่รัก ยี่แหวะ ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการนั่งอยู่คั่นกลางความหวานเลี่ยนนี้อีกแล้ว โอเค ฉันยอมจ่ายให้ร้อยหนึ่งเลย ถ้ามีคนยอมแลกที่นั่งกับฉันอะ ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า ใครจะออกมา present เป็นคนแรกจ๊ะ โอ้ โอ้ หนูค่ะ โอ้ยังไม่เคยดูอันนี้เลยแฮะ อ่ะเอาเลยจ้ะแคลร์ครูฟังอยู่ โอเคเดินทางไปที่ตะวันตกกันดีกว่า ยี่ห้า เอ่ม มาจับกลุ่มเต้นกันดีกว่า มีใครเคยเห็นม้ามาก่อนไหม ลองนึกภาพว่านี่เป็นกองฟางดูสิ จากนั้นก็เป็นจิ้งจกตัวใหญ่ แล้วเราก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป yes ได้แล้ว ราราซิสบุมบาเป็นการ present ที่แปลกที่สุดเลย เธออยากได้ A มากเลยสินะ เธอสติดีหรือเปล่าเนี่ย แล้วชีไปเอา costume นั่นมาจากไหนกันน่ะ เย้ พวกเธอเข้าใจไหม ง่ายๆเลยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับนกและผึ้ง ทาดา เออ แคลร์น่าสนใจมากเลยจ้ะ นี่เป็นเหตุผลที่ครูให้ A กับเธอ โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ส่วนการ present ของฉันน่ะเหรอ ใช่แล้ว การเต้น TikTok ล่าสุดไง โอ้โหสนุกจัง ฉันคิดท่าเต้นขึ้นมาเองเลยนะ ไม่ต้องเต้นให้เสร็จหรอก แค่นี้ก็พอแล้ว เอา A ไปเลยจ้าเมลานี โอ้ยขอบคุณนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ แค่อยากจะเพิ่มอะไรนิดหน่อย ล้อกันเล่นใช่ไหม เยี่ยมยอดเลย ฉันทำได้ค่ะ ฮึ
ว้าว นั่นบอดี้การ์ดใครน่ะ เธอมองเราเหรอ จะเริ่มการตรวจจับโลหะนะบัดนี้ ระวังนะเด็กๆ ไม่มีใครพกอาวุธมาใช่ไหม แล้วเธอล่ะคนสวย ดีมาก ทุกอย่างพร้อมให้ผ่านเข้ามาได้ เชิญค่ะคุณหนู เธอคิดว่าเธอเป็นใครกันเนี่ย เออ ก็นีน่านะ ทีนี้มีอะไรมาขวางทางเข้าอีกไหม ห้องเย็นไปไหมจ๊ะฟีโด เออมองอะไรกันนักหนา โต๊ะเนี่ยฉันรับไม่ได้หรอกนะ นั่นถึงทำให้เราต้องนำอะไรที่สะดวกสบายกว่ามาด้วย แค่หวังว่ามันจะเบากว่านี้สักนิด ฟิว ค่อยดีขึ้นหน่อย ขอบใจ เก้าอี้นั่นเยี่ยมไปเลย นั่นมันเรื่องจริงหรอ แล้วจะเรียนกันได้หรือยังคะ นี่คุณครู โทษที เรียกฉันได้ตลอดนะคะคุณหนู ลูกแม่ชอบโรงเรียนไหมจ๊ะ
เอาล่ะได้หนังสือละพร้อมเข้าห้องเรียน โอ้ไม่จะสายแล้วถอยไปใกล้ได้เวลาเรียนแล้ว โอ้ yes นี่น่าจะใช้ได้ บอร์ดฉันไปซะแล้ว ถึงแล้วส่งสเก็ตบอร์ดนี่กลับไปดีกว่า ไงเจ้าบอร์ดดีใจที่แกกลับมานะ ฮะตลกดีแฮะไม่มีใครเห็นใช่ไหม ไม่นะสิ่งกีดขวางเหรอฉันขอปฏิเสธการเข้าเรียนสาย โอ้ย อะไรเนี่ยนี่เธอเป็นสไปเดอร์แมนหรือยังไง ฉันถึงแล้วในที่สุด โอ้ไม่เชือกรองเท้าของเธอหลุด แต่ห้องเรียนอยู่ตรงหน้าแล้ว ฉันมองข้ามรองเท้าที่ไม่ได้ผูกเชือกไปได้มันอันตราย ไม่ต้องห่วงใกล้เสร็จแล้ว เสร็จละทีนี้ก็จะไม่ล้มแล้วนะ ยกโทษให้หนูที่มาสายด้วยนะคะมันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะหนูสัญญา เมตตาหนูด้วยนะคะ เธอไม่ได้มาสาย โอ้งั้นก็ดีเลยค่ะ เฮ้ยดีใจจริงๆที่มาถึงห้องเรียนทัน ก็อย่างที่เห็นนะนักเรียน โทรหาฉันด้วยล่ะ เธอมาเรียนสายนะ ใช่ แล้วไง นั่งลง มาเข้าเรียนนี่น่าเบื่อจริงๆ ในที่สุดไปได้สักที จริงเหรอ คนเราไม่มีเรื่องดีๆกว่านี้ให้ทำเหรอ ฉันไม่ใช่พวกขี้แพ้ที่จริงฉันเป็นอัจฉริยะต่างหากแก้โจทย์พวกนี้ได้ทั้งหมดขอบคุณมากนะ วันนี้ฉันทำได้เยี่ยมมากเลย จะต้องการเพื่อนไปทำไมล่ะในเมื่อคุณมีสมอง หิวไหมลิลลี่ โฮมเมดซูชิไหม ช็อกโกแลตสวยๆสำหรับผู้หญิงสวยๆ ในกล่องนี้มีอยู่เท่าไหร่กันล่ะ เฮ้ยเจ้าหนู ไหนดูสิ คิดว่ามีที่เหลือในนี้ให้ใส่ของขวัญอีกไหม เข้าไปเลย เติมหน้าสักหน่อยก็ไม่เสียหาย ฉันรักตัวเองจัง